โรงงานเต้าหู้สูตรโบราณรุ่นที่ สี่ ค่ะ หากพูดถึงหนึ่งในอาหารที่ขึ้นชื่อเรื่องดีต่อสุขภาพคงหนีไม่พ้นเต้าหู้ ที่หลายๆคนอาจจะนึกถึงอย่างแรกๆ เพราะเต้าหู้มีส่วนประกอบสุดฮิตในอาหารของคนไทย ไม่ว่าจะทำแกงจืด พะโล้ ผัดทอด หรือนำไปจิ้มกับน้ำพริกก็แสนอร่อย เต้าหู้เต็มไปด้วยโปรตีนไร้ไขมันที่ดีต่อสุขภาพ และสารอาหารอีกหลายอย่างที่ดีต่อสุขภาพ อีกทั้งราคายังย่อมเยาอีกด้วยวันนี้ผู้สื่อข่าวได้พาไปชมโรงงานทำเต้าหู้โบราณ ที่ตั้งอยู่เยื้ององค์การบริหารส่วนตำบลวังพง มีนางสาวทัชอรจงทองเป็นเจ้าของกล่าวว่า
เต้าหู้แผ่นค่ะเต้าหู้
เต้าหู้สูตรโบราณสืบทอดกันมาเป็นรุ่นที่สี่
เป็น เต้าหู้สูตรโบราณ
เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวซึ่งตนเองก็รักและชอบในการทำเต้าหู้มาตั้งแต่สมัยเด็กๆ
ก็ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อค่ะ มี วัตถุดิบก็ถั่วเหลือง
เวลาเห็นพ่อทำแล้วมีความสุข
ไม่ได้ผสมแป้ง
อีกทั้งเต้าหู้ก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ นำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู นางสาวทัชอรกล่าวอีกว่า การทำเต้าหู้ต้องใช้ความพยายามและความอดทนเป็นอย่างมาก เนื่องจากในแต่ละวันต้องตื่นแต่เช้าประมาณตีสาม นำถั่วเหลืองมาแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมง พอตอนเช้าก็นำมาล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็นำไปโม่เสร็จก็นำไปใส่เครื่องเขย่า เพื่อเอาเนื้อแป้งออกแล้วนำมาต้มด้วยไอน้ำ ซึ่งปัจจุบันนี้จะใช้ระบบไอน้ำแทน เพราะว่าจะได้ไม่เหม็นควันไฟ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการต้ม ต้มเสร็จแล้วใส่ตัวเชื้อเพื่อให้มันจับตัวเป็นก้อนเหมือนวุ้น ตั้งทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเพื่อให้เซ็ตตัว จากนั้นนำมาใส่ในแบบขึ้นรูปด้วยการห่อด้วยมือแบบโบราณ จากนั้นก็นำมาทับเพื่อเอาน้ำออกให้เหลือแต่เนื้อแป้งประมาณ สิบ นาทีก็นำมาแกะออกก็จะได้เป็นเต้าหู้แผ่นแบบโบราณ จะทำวันละประมาณ เจ็ดร้อย แผ่น แต่หากเป็นช่วงเทศกาลกินเจจะทำเพิ่ม สองพัน ถึง สามพัน แผ่น ตามออเดอร์ที่สั่ง ซึ่งในแต่ละวันจะมีพ่อค้าแม่ค้ารับนำไปขายตลาดนัดของเราจะทำวันต่อวันไม่ใช้สารทำตามออเดอร์ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อทางช่องทาง Facebook ทัชอรจงทอง เต้าหู้โบราณหรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง หก สี่ สอง เก้า สอง
ค่ะเป็นสูตรของอากง
อืม
อากงแล้วก็มาป้า
อืม
มาป้าแล้วก็มาคิ้วกุ้ง
อืม
แล้วก็มารุ่นหนู
อืม เป็นรุ่นที่สี่
รุ่นที่สี่ใช่ค่ะ
เป็นไง ปัจจุบันนี้เป็นไงราคา
ก็ตอนนี้หนูขายอยู่ประมาณชิ้นละสิบบาท
อืม แต่สมัยป้า
ก็ประมาณบาทห้าสิบค่ะ
บาทห้าสิบ
<laughs> ใช่
มันสาเหตุอะไรที่มันขึ้นเยอะมาเนี่ย
ก็วัตถุดิบค่ะ
อืม
ณตอนนี้วัตถุดิบขึ้นทุกอย่าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองไม่ว่าจะเป็นตัวที่จะมาทำให้เป็นก้อน
อืม
ขึ้นหมดเลยถั่วเหลืองก็ตกโลหนึ่งก็สามสิบห้าบาทแล้ว
อืม อืม ค่าแรงค่าเรือนด้วย
ค่าแรงด้วย
อืม
ค่าแรงตัวเองด้วยค่าน้ำมันด้วยค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟ อืม
ทุกอย่างเลยจ้ะ
อืม ปัจจุบันนี้เราไปส่งที่ไหนบ้าง
ก็ตลาด
อืม
สดที่แยกปานตลาดนัดทุกตลาดนัดเลยค่ะ
อืม อืมคือ
จะมีแม่ค้ามารับ
อืม
รับออเดอร์ในแต่ละวันเพราะของหนูนี่จะทำวันต่อวัน
อืม วันต่อวันเลย
ใช่ค่ะไม่ใช้สาร
อืม
จะทำวันต่อวัน ตามออเดอร์
แล้วแล้วช่วงเทศกาลเป็นไงปริมาณ
เทศกาลก็จะเพิ่มขึ้น จาก
ปัจจุบันทุกวันนี้ทำตกประมาณวันละกี่ก้อน
วันละเจ็ดร้อยค่ะ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยแผ่น
แต่ถ้าเทศกาลนี่มันก็จะ
ก็จะเพิ่มอีกเป็นประมาณตกวันหนึ่งก็จะประมาณสอง สองพัน
สองพัน
สองพันถึงสามพันแผ่นแล้วแต่ออเดอร์ที่เข้ามา
อืม อืม แล้วเป็นยังไงลูกค้ายังนิยมรับประทาน
ก็ลูกค้ายังชอบแบบโบราณอยู่
อืมเขาว่าไงรสชาติมันเป็นไง
ก็ยัง ก็นิ่ม
นิ่ม
เนื้อเนียน
อ่า
อร่อย
อร่อย
ค่ะ
อืม
ก็ไม่รู้นะคะต้องลองชิม